ใครมีกุญแจมือล็อกมือแกไว้ก่อน จ๋าอะไรอ่ะ ขาวๆอะไรหล่นอ่ะ อ่าเป็น เป็นไอ้มุกมุกมุกปลอม ลูกปัดไม่ใช่มุกลูกปัด ลูกปัดอ่ะแลกแม่แลกกันกับลูกปัดเนี่ยอ่ะ มีคราบกาวติดด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่จุ๋มฝากมาขอบคุณนะครับ แม่ออมฝากมาครับแม่เป็นไปรษณีย์ไหมเนี่ยเขาฝากแม่เยอะมากเลย โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอแม่นันด้วยได้จ้ะ ขอบคุณแม่นันด้วยครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับโอเคฮะ เราควรเชือดเหยื่อนายนี้ไหม ไปยังไงมายังไงล่ะจ๊ะเนี่ย อ่ะกอดทีอ่ะให้กอดทีอืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้าแม่สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีจ้าแม่แม่จ้าแม่มองแล้ว ตาแล้ว ตั้งสติฟังฟังค่อย ตั้งสตินะตั้งสติ ตั้งสติตั้งสติ หนึ่งสองสามสี่ไม่ต้องนับตาม ใจเย็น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  มองหน้ามองหน้าใจเย็นนะโอเคโอเค นี่ยังไม่ยังไม่หายนะเนี่ยอยู่บ้านใครคุยกับแม่ได้บ้างอะ อ๋ออยู่คนเดียวดีแล้ว นี่ไง นี่แหละนี่แหละปลอดภัยแล้วหนีแล้วหนีแล้วอย่าบนหนีแล้ว เออเอาวะ ดูละครยิงปืนแกคงตายหลายรอบมากเลยเนาะ โอ้โห นั่นแหละบอกให้วิ่งแกก็วิ่งเนาะคนอะไรมันหุ่นยนต์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับตอนแกใส่บาตรจะไปจี้แกนะ อย่านะ กระเจิงนะบอกเลย ใครเจอแกใส่บาตรอย่าไปจี้แกนะ นั่นแหละเดี๋ยวเปี้ยงป้างสารนัง ขอบคุณครับ นี่นึกภาพในหัวแล้วเนี่ย อย่าบวนใส่บาตรแล้วตกใจเนี่ย แม่ระวังนะ ระวังนะไปจี้แก เอาอะไรมาฝากเนี่ย กะหรี่ปั๊บอืม ขอบคุณครับแม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ ของโง่สักครั้งไงเพลงแรกเลยนั่นแน่มันรู้วัน มาร้องหนึ่งอ่ะฟังจะฟังให้คนอื่นได้ฟังด้วย นะ อ่ะแม่หันไปสิ เอาเอาอย่าชวนจะตกใจตาม เอาครับแค่คืออึมอึมก็เอาละ นะใครก็ได้อุดหูแกไว้ก่อน ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ ขอบคุณครับพอดีลิขสิทธิ์เขาแรงนะครับ อ้าวฝากกะหรี่ปั๊บไว้หน่อยนะครับ พอดีลมหมดครับก็เลยต้องหายใจอีกรอบนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จีพวน แม่ ครับร้องเพลงดีกว่าครับนะโอ้ย